สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เรามาต่อตรงนี้ว่าเราจะสร้างอะไรขั้นตอนวิธีการสร้างทำอย่างไร ไปที่ Google ครับ Google นะครับ ไปหาคำว่า Bootstrap 5 นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ Bootstrap 5 Enter เข้าไปแล้วก็ไปเจอตัวนี้ครับ เข้าไป แล้วไปหาคำว่า Docs นะครับ เมนูชื่อว่า Docs เข้าไปครับ ไป Copy Link ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมของเราครับ Visual ตัวนี้ครับ ให้เรามาวางอยู่ข้างในคำว่า header นะครับ อยู่ข้างในคำว่า header head ครับ อยู่ข้างใน head มาจบที่ head ตัวนี้นะครับ จะวางข้างบนข้างล่างก็ได้นะ ทีนี้ก็ขอวางตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เราก็วางเข้าไปครับ Ctrl V วางเข้าไปครับ เสร็จแล้วไปดูที่เว็บไซต์ต่อครับ JS ยังก่อนก็ได้ครับ ถ้าไม่สะดวกที่จะเอาไปก็เอาไว้ที่หลังก็ได้ นี่ระหว่าง2ช่องตัวนี้ คือเรายังไม่ได้สร้างนะครับ ยังไม่ได้สร้างเราก็อย่าเพิ่งเอาไป ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นไหมหรือไม่ขึ้นเราก็ตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ไปที่ของเราครับ อันนี้เขาให้วางตรงไหนเอ่ย ก็ให้ไปวางใน ดูก่อนนะครับ ดูก่อน เมื่อกี้เขาให้ไปวางใน head นะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวแรกที่เราเอาไป แล้วตัวนี้ล่ะ เนี่ยวิธีการดูนะครับเนี่ยสีเขาใส่เป็นสีเป็นอะไรให้แบบนี้ก็ดูให้หมด ดูให้หมดก่อนที่จะเอาไปใช้นะครับ เนี่ยสคริปต์ที่จริงตัวนี้ก็เอาไปวางไว้ต่อตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ต่อแบบนี้ก็ได้ ถ้ามันผิดก็ค่อยแก้ไขครับ Ctrl X เข้าไปนะครับ อันนี้คือวิธีการวางลิงก์นะครับ ลิงก์จากเว็บไซต์นะครับ ขั้นต่อไปเราก็สามารถที่จะมาสร้างตัวนี้ได้นะครับ สร้างตัวนี้ได้ สร้างอย่างไรนะครับ สร้างอย่างไร เราก็ไปที่ Layout ก่อนครับ Layout แล้วมาดูว่าต้องการอะไรแบบไหน แบบนี้ไหมเนี่ยนะครับ นี่ Layout ครับ ว่าต้องการแบบไหนครับ เนี่ยนะครับ grid แบบนี้ครับ grid จะขึ้นแบบนี้ 3 ช่อง นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ 2 ช่องนะครับ อันนี้เอาวางไว้เป็นส่วนที่ 2 น่าจะเหมาะกว่า เราก็ไปต่อครับ ไปดูให้หมดครับ ไปดูให้หมดว่าวิธีการวางแบบไหน นะครับ ที่จริงก็ต้องไปดูตัวอื่นๆด้วยนะครับ เช่น เนี่ยการวางทำเมนูเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยทำโครงสร้างเป็นแบบนี้ ตามรูปภาพที่เขา ทำเป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับ สีพวกนี้เดี๋ยวเรามาเอาครับ สีพวกนี้ เดี๋ยวมาเอาครับ อันนี้พาไปดูวิธีการของเขา โดยที่เราไม่ต้องคิดเองก็ได้ ให้มันปวดหัวเล่นอย่างเงี้ย เราก็ไปดูของเขาเป็นหลัก ก่อนที่เราจะ ตัวนี้จะเสียเวลาเยอะนะครับ เสียเวลาเยอะในเรื่องของการเข้าไป หาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลที่มัน ถูกใจอ่ะ เนี่ยหัวข้อนะครับ หัวข้อเนี่ยเราเห็นแล้วหัวข้อขึ้นอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือการ ทำเป็นที่จัดวางรูปภาพนะครับ นี่คือโค้ดของมัน นี่ก็จะเป็นตารางครับ ถ้าเราเอาตารางไปใช้ก็จะเป็นแบบนี้ ขนาดของรูปภาพเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับตกแต่งพวกนี้ให้มันเป็นให้มันได้ นะครับ ตัวไหนเรายังไม่ได้ไปดูนะครับ ไปดู เนี่ยพวกฟอร์มพวกอะไรเดี๋ยว มาจัดการที่หลังครับ Copy พวกนี้ไปก็จะเป็นรูปเหมือนเขาอย่างนี้แหละ เราก็สามารถมาดูได้ เดี๋ยวมันจะเสียเวลามากนะครับ ก็ ยังไม่ได้เอา โค้ดจากตัวนี้ไป ให้เราไปยังโปรแกรมก่อน ตรงเนื้อหาตรงนี้ นะครับ เราสามารถพิมพ์ ลบตัวนี้ออกครับ div id เท่ากับ อะไรก่อนดี wrap ก่อนก็ได้ปิดด้วย div ครับ แล้ว ให้ตัวนี้มันอยู่ข้างนอก เราก็ enter ตรง div ตัวนี้ลงไป แล้วก็พิมพ์ div เข้ามาใหม่ครับ div นี่ครับ แล้วก็ id เท่ากับ อะไรก่อน header header ครับ แล้วก็ copy เลยครับ Ctrl C ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 แล้วมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ ว่า เมนู อันนี้อะไร nav อันนี้ก็ content นี่อะไร footer นะครับ footer ทีนี้ตรงเมนูเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาคำว่าเมนูมาใส่เมื่อกี้มันจะมีคำว่าเมนูเราก็ enter ไว้ก่อนครับแล้วไปหา ในหน้าต่างเว็บตัวนี้ครับ ที่เราเจอเมื่อกี้ อยู่ตรงไหนเอ่ย จำได้ก็จะไปได้เร็วครับถ้าจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ช้าแบบนี้ นะเกิดความช้าล่าช้าแบบนี้ นี่ครับ ตัวหนึ่งละ color สี มันจะมีเมนูครับ อยู่ในตัวไหนเอ่ย content หรือเปล่า navbar นี่ครับ navbar ที่เราจะเอาไปใส่ ไปที่ น่าจะเอาตัวนี้ไปลงก่อนครับ Copy ครับ หรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้ครับ Copy เสร็จแล้วไปที่โปรแกรมครับ โปรแกรมวางตรงนี้เลยครับ อย่างงนะอย่างงนะ ตรงนี้เลยครับ Ctrl V วาง คลุม กดแท็บครับ คลุมแบบนี้กดแท็บมันก็จะไปอย่างนี้ครับ ลืมตัวนี้ตัวนึงกดแท็บครับ ทีนี้ไปดูหน้า เบราว์เซอร์ที่เราเปิด ไว้ นะครับ ที่เราเปิดไว้ refresh ครับ เนื้อหาก็จะหายไปตรงนี้ มันก็จะขึ้นตัวนี้มาเห็นไหมครับ เมนูขึ้นมาตามสี นะครับ ตามสีเห็นไหมครับ ตามสีนะ เกิดจากตัวนี้นะ แล้วตัวหนังสือที่เราเห็น เราก็ไปเปลี่ยนเป็น เช่น ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น หน้าหลัก ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ไม่รู้นะ ติดต่อเรา อยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรเราก็คิดหัวข้อไว้ก่อน นะครับ ตัวนี้ติดต่อเราน่าจะควรที่จะมาตัวที่4ก็ตัวที่4ตัวนี้ก็ควรที่จะเข้าสู่ระบบอะไรเงี้ย นี่เปลี่ยนให้ดูเฉยๆ ตัวนี้ไม่เกี่ยวเราก็ลบออกได้ ถ้าไม่อยากได้ นะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ลบออกได้ หรือเราไปหาหัวข้อ แล้วแต่เราจะคิดนะครับ แล้วแต่เราจะคิด ตัวนี้ เซฟแล้วในตัว เซฟเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับ แล้วเราก็มา refresh ตัวนี้ นะมันก็จะเปลี่ยนตามที่เราระบุไว้เมื่อกี้ สีเดียวกันก็ได้ ต่างสีก็ได้ หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ วันนี้ได้หนึ่งเรื่องขึ้นมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ